ประเทศไทยกำลังเผชิญกับความเสี่ยงสูงที่จะกลายเป็นรัฐสแกมเมอร์ หรือรัฐที่ล้มเหลวทางธรรมาภิบาล คำว่ารัฐสแกมเมอร์ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลไทยเป็นแก๊งสแกมเมอร์โดยตรง แต่หมายถึงรัฐที่กลไกและสถาบันหลักถูกครอบงำ จนกลายเป็นเครื่องมือในการอำนวยความสะดวก และแสวงหาผลประโยชน์ร่วมกับเครือข่ายอาชญากรรม สาเหตุที่ไทยเสี่ยงเป็นรัฐสแกมเมอร์เกิดจากองค์ประกอบ สาม ส่วนที่ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ คือ องค์ประกอบที่ หนึ่ง ทุนเทาเข้าครอบงำกลไกบังคับใช้กฎหมาย เปลี่ยนผู้พิทักษ์กฎหมายทั้งตำรวจ ปปง ดี เอส ไอ อัยการ เป็นผู้สมคบคิด หรือเป็นปรสิตที่รีดไถผลประโยชน์จากอาชญากรรม ทำให้การปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ไม่ใช่เป้าหมายหลัก แต่การเลี้ยงไคร่อาชญากรรมต่างหากที่สร้างผลประโยชน์ องค์ประกอบที่ สอง ทุนเทาใช้กลไกรัฐสนับสนุนการฟอกเงิน ระบบการเงินถูกใช้เป็นเครื่องมือ การโอนเงินที่ซับซ้อนผ่านสถาบันการเงินไทยเพื่อฟอกเงินทำให้ประเทศไทยทำหน้าที่เป็นโรงงานฟอกเงินขนาดใหญ่ และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานตามแนวชายแดนที่สอดรับกับการขยายตัวของธุรกิจผิดกฎหมายในประเทศเพื่อนบ้านทำให้รัฐกลายเป็นผู้สนับสนุนด้านโลจิสติกส์ให้กับอาชญากรรมข้ามชาติ โดยไม่รู้ตัวหรือไม่สนใจ องค์ประกอบที่ สาม การเมืองที่ปราศจากความรับผิดชอบ ทุนเทามีอำนาจต่อรองกำหนดนโยบายและควบคุมทิศทางของรัฐ หรือแม้กระทั่งใช้รัฐเขมรที่รับเงิน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์จากสแกมเมอร์ถ้าเอามาแทรกแซงการเมืองไทย ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการเสียอธิปไตยทางนโยบายทำให้รัฐบาลไทยไม่สามารถตัดสินใจตามผลประโยชน์ของประชาชนได้